ดีค่ะ หนูมาเล่นเกมไหมครับเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้อิงฟ้าไม่อยากมาเล่นด้วยเลยอะเกมไหมครับเนี่ย เฮ้ย แต่ถ้าอิงฟ้ามาดูแล้วเนี่ย ให้ให้เขาเล่นเกมไหมครับด้วยนะ อิงฟ้าเล่นเกมไหมครับกับเราด้วยล่ะเราอยู่คนเดียวเนี่ย เมื่อวานนี้เข้าแล้วก็ออกคืนเป็นอะไรของแกเนี่ย ฮะ ถามเนี่ย เดี๋ยวคงจะมาเล่นเองละมั้ง กระโดดรัวๆเลย อุ้ย อุ้ย เกือบตกเมื่อกี้นี้ อิงฟ้ามาเล่นด้วยนะ ฉันกดใจให้เธอแล้วทำไมเธอไม่กดใจให้ฉันบ้าง เฮ้ย แกนี่ไม่ได้เรื่อง ดู ติ๊กต็อก มากหรือเปล่าถึงไม่ดูยูทูบบ้างเนี่ย ชึบ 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 ใครอยากโหลดเกมไหมครับ สามารถพิมพ์คำว่าเกมไหมครับวิเวิลด์บล็อกอาร์ตได้นะคะ เกมไหมครับวิดีโอนะคะ คือสนุกมากค่ะ มันอัปเดตใหม่คือด่านมันสวยมาก จะบอกให้นะคะ ด่านเขาสวยมากค่ะ เขาทำมาเนี่ย โคตรสวยนะคะ ใครอยากโหลดแนะนำโหลดได้เลยค่ะ ใครก็ไม่รู้มาขวางทางเนี่ย มารอทำไม ชึบ ชึบ แต่ถ้าว่าเอาเล่นด่านเอาชีวิตรอดเนี่ย โอ้โห ด่านโคตรสมจริงเลยอะ ดอกไม้โคตรสวยจะบอกให้นะคะ เกมเนี่ยน่ะ น่าจะบักๆเนี่ยเลย เพราะว่ามันไม่ขึ้นไอตัวสวรรค์มา กระโดดรัวๆเลยจ้า ตอนนี้ อุ๊ย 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 ตก เกมเล่นเกมไหมครับ เช่นเคยค่ะ อิงฟ้ามาเล่นด้วยนะ เรารออยู่ ชึบ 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 อ้าว เกมบั๊กเผลอตกอ่ะ เมื่อกี้นี้เกมบั๊ก โอ้โห เลือดจนเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคมันเพิ่มขึ้นมาห้าแล้วหนึ่ง เอาแล้วฉันจะนับทำไมเนี่ย โอเคเรียบร้อย เอ้ย เผลอจะวาร์ปแล้วเนี่ย กินเพิ่มเลือดก่อน กินอีก โอเค ให้เลือดมันเต็มมาร้อยหนึ่ง โอ้โห นี่คือด่านชีวิตจริงเนี่ย มันเหมือนกับหมอกนะคะ เหมือนมากอะ ชึบเรียบร้อย โอ้โห ด่านนี้ยากมาก เออนะ ลองเล่นไปก่อน บางทีก็ไม่ยากก็ได้ โอ้โห เราถึงก่อนนะเนี่ย ไม่มีใครถึงเราเลยอ่ะ ถึงคนเดียวด้วย ทุกคนคะ มัน มันแบบ หลายเวลาแล้วนะคะ ขอปิดซ่องก่อนนะคะ ทำ ทำแค่เท่านี้ก็พอค่ะ สำหรับอิงฟ้าแล้วมาเล่นกับเราด้วย <laughs> มาละ มาละ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว ใช่ปะ มาละ มาละ ใกล้จะถึงแล้ว อ๋อ อุ้ยน้ำ เกือบ บ้าบ้าบ้า
ตายเอาไปเผามา
เคดัน
ตีแล้ววะ
พอเลย
ฮะ
อุ้ย
เป็นอะไร
ชิ ชิ เออ ขอถามอิงฟ้าหน่อยนะ ถ้าอิงฟ้าเข้ามา ทุกคนคะ แค่นี้พอนะคะ เพราะว่าเวลามันก็เยอะแล้ว นู่น ดูเวลาอยู่ข้างบนนู่น ห้า ห้านาที ใช่ปะ ไม่ใช่ห้านาทีมั้ง แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เอา กดไม่หมด